สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าเอ็ม Channel นะครับ นี่ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปแจกข้าวกัน แต่ตอนแพ็คเนี่ย อ๋อ ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้ยังไม่หมด เอาเอาวางเลย เราจะแจกข้าวประมาณเกือบเกือบสองร้อยชุดนะครับ เป็นข้าวพะโล้แล้วก็มีแมสด้วยห้าชิ้นนะครับ โอ้โห
ชิ้นต่อหนึ่งกอง
ใช่ห้าชิ้นต่อหนึ่งกล่องนะครับ แมสประมาณ แมสเท่าไหร่วะ เป็นเกือบพันอะเดา เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราจะเจอใครเราก็จะแจกหมดนี่ เดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนท้ายคลิปแล้วกัน ไปครับ เราก็จะไปให้พ่อค้าแม่ค้านะครับ เป้าหมายเรา คุณลุงทานข้าวไหมครับ พอดีทำข้าวมาให้ ครับหนึ่งชุดครับ มีแมสกับข้าวพะโล้นะครับ
คุณครับ
ครับ ขาดไหมสองคน แล้วพี่คนนี้ได้ยัง อ๋อ เดี๋ยวพี่เขาขายของก่อน คุณคุณป้าเอาข้าวไหมครับ พอดีผมทำข้าวมาให้ เป็นข้าวพะโล้กับหน้ากากอนามัยนะครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้อีกห่อหนึ่งคุณป้าเอาอยู่เนาะทานข้าวอยู่ใช่ไหมครับโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้นะฮะ ดีไหมครับ ได้อยู่เนาะเอาอีกอีกกล่องหนึ่งของคุณป้าขอบคุณครับ มีหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เอาเหรอครับ โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับคุณป้า โอ้
เดี๋ยวผมรอก็ได้
อ่ามามามา
เข้าจอยกิจกรรม
ได้ครับได้ครับ มาเลยครับ ให้ทุกคนครับ ให้ทุกคนเลย ให้ทุกคนเลย ขอบคุณครับ มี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 ลูกมีหลานอยู่ที่บ้านไหมเอาไปเผื่อได้นะครับ
ได้มีค่ะ
เอานี่เอาอีกได้เอาอีกได้เผื่อระวังหกนะครับเผื่อน้องได้นะครับ
อีกอัน
อ่า เอาเอาที่พอดีนะครับ จะได้แบ่งคนอื่นต่อถ้ามี
อีกอันนึงไม่เอาเยอะ
มีลูกมีหลานเอาไปเผื่อน้องเลย ครับ โอเคครับ
ครับไม่หมดนะฮะ
มาครับมาครับ ครับ มีอะไรก็ช่วยกันไปนะพี่ช่วงนี้มาเลยครับ ครับ
เอาเลยค่ะมาเอา
มาเลยครับมาเลยมาเลย
เอาเพื่อเราเก็บน้
สามคนเอาเลยครับระวังหกนะครับถือดีๆ ครับ มีเยอะอยู่ครับเกือบสองร้อยชุดนู่นแหละ ใครยังไม่ได้ไหมมีพี่มีจะมีใครมีอีกไหมครับอ่าเดี๋ยวผมรอครับไม่เป็นไรมาเลยมาเลย ได้ครับได้ครับ นี่พี่เขาก็กำลัง ตามให้ญาติพี่น้องมาเอานะครับ ช่วงอย่างนี้ก็ช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันไปนะครับใครพอมี
เอาให้ลูกหลานนะ
ได้ครับได้ครับเอาเลยคุณป้า เอาให้พอกินครับขอบคุณครับ
ไปเหตุมือนี่ได้ร้อยนึง
โอ้ครับ
อยู่หน้าบ้านจิกค่ะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวรอได้ครับมาเลยครับ ไม่มีปัญหา ถ้าหมดตรงนี้ก็จะจบตรงนี้แหละครับ <laughs> เออถ้าไม่หมดเดี๋ยวเราก็จะไปต่อ ถ้าเหลือเดี๋ยวเราจะเอาไปมอบที่โรงพยาบาลสนามต่อนะครับ ว่าไงหนุ่มน้อยได้หรือยังได้แล้วแหละเมื่อกี้ เอาไหม เอาเอาเอาให้เขาหน่อยครับคุณป้า เอาหนุ่มน้อยเอาไป
ขอบคุณครับก่อน
ทำไงก่อนทำไงก่อนเออ ไปไป ไปเลย
ขอเพื่อคนป่วยเนี่ยมาจับ
ได้ครับได้ครับเอามีคนป่วยด้วยเหรอ
คนป่วยสามคนค่ะ
โอ้ยสามคนเลยเหรอ
ไปรับกลับมาทันนะเนี่ย
อ๋อโอเค
คนแก่เดินไม่ได้ค่ะ
ป่วยธรรมดาใช่ไหม
ไม่เดินไม่ได้ค่ะ
อ๋อเดินไม่ได้ นึกว่า เออถ้าใครรู้ว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ห่างๆกันหน่อยนะครับห่างๆกันหน่อยนะ มีอย่างเดียวนะครับเป็นข้าวพะโล้นะครับข้าวพะโล้กับหน้ากากอนามัยนะครับห่อละห้า ห่อละห้าแผ่นนะครับหนึ่งห่อมีห้าแผ่นนะ ได้ครับเอาให้คุณพ่อด้วยเนาะถือดีๆนะลูกถือดีๆนะ ครับถือดีๆนะลูก อ่าโอเคระวังระวังร่วงระวังร่วง อ่าเอาเอาที่พอกินแต่แบ่งสมาชิกในบ้านได้นะครับ โอเค มีใครจะมาอีกไหมคุณแม่ หมดหรือยัง
อยู่ไสอยู่ไสยายสอนแล้วอยู่ไสก่อน
เอาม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 า มาหมดตรงนี้ก็ตรงนี้แหละเรา ตอนนี้เราก็โอ้โหแจกไปแล้วนะครับเพราะว่ามี มีพี่ๆแถวนี้นะครับเขาก็ตาม คนที่ อยู่อยู่บริเวณหมู่บ้านเขามาเอานะครับซึ่งเราก็ไม่ได้มีปัญหานะครับเราจะแจกทุกคนอยู่แล้วนะครับหมดเมื่อไหร่เราก็หมดเท่านั้นตอนนี้ก็ น่าจะไปประมาณห้าหกสิบได้แล้วนะครับ โอเคตอนนี้ พี่เขายังตามคนที่บ้านมาอยู่นะครับเราจะรออยู่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าหมดแล้วเราก็จะไปที่อื่นต่อนะครับ แต่ถ้าหมดตรงนี้ก็จะหมดตรงนี้นะฮะ นี่ครับ นี่ นี่ โอเคมีคนมาอีกอยู่เนาะ
กำลังมาค่ะ
โอเคครับ
หมดตรงนี้ก็กลับ
หมดตรงนี้ก็จบตรงนี้ครับพี่
ค่ะ
ไม่มีปัญหา นี่นะครับพี่เขาก็เรียกให้คนบริเวณบ้านมาเอานะครับ มาเอาข้าวนะครับข้ามมาข้ามมาครับคุณลุง ระวังรถ บอไปเผื่อลูกหลานบอ เอาไปเผื่อหน่อยไปเผื่อหน่อยสามคนอีกสองกล่อง อ่า มันจะหกไหมล่ะลุงระวังมันจะหกนะ เนาะโอเคครับ โอเคครับ เอามาครับคุณลุง ได้ครับ ได้ครับ มีหลานบอฝากหลานบอ มีหลานบอ เอาฝากหลานบอ สามคนเอาไปไปให้หลานกินน้ำมันจะได้แล้วแรงเนาะมื้อนี้เนาะ
แป๊บนึงนะคะเขาอยู่ห้าแยกนี่
ครับ ครับเป็นไงบ้างคุณลุง
กิจการในร่ำรวย
ครับทำไปไหนมานี่
ซื้อของ
ซื้อของเนาะ
โรงพยาบาลมา
โอเคครับ เอาเชิญครับ
ว่าใจใจเพิ่นเป็นนายก
โอ้ บ่เป็นดอกนายกอ่ะ
ไอ้ที่ว่าแจกนะว่าให้เป็นดอกไล่ออก
<laughs>
บ่บ่อายเด้เห็นบ่มื้อนั้นมื้อมื้อวานมื้อวานก่อนนี่
ครับ อ่า
ผมบ่มีข้าวกินเลยแต่ผมได้กินข้าวเช้าแต่เช้ามาผมมาได้อยู่อันนี้
เหรอ เหรอ
มอง
ทำไมทำไมถึง ทำไมถึงไม่มีมันเป็นยังไง
มันหมดแล้วครับมันมันบ่มีหม่องกินงานก็บ่ได้เฮ็ดน่ะ
หมดแล้วเนาะ โอ้ยนั่นสองครั้ง
อะไรเออมันมีมีมาแจกมันก็พอได้กินพอได้
ครับเนาะ
อยู่กินรอดไปจักมื้อนึงครับมื้อ
แบ่งลูกแบ่งเต้าไปด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
ลางมื้อมันก็มีลางมื้อมันก็บ่มีแม่นบ่ครับลางมื้อเราก็หาได้ลางมื้อเราก็หาบ่ได้
เออครับ ใช่ครับ
เพราะผมนี่เก็บเศษแม่นบ่บัดนี้วันอาทิตย์ปุ๊บจังซี้
อืม อ่า
ร้านเศษเขาปิดเด้บัดนี้
อ่า
ถ้าร้านเศษปิดปุ๊บผมบ่มีกินเลย
อืม เออโอ้
หมดเลย
อยู่ยากเนาะซุมื้อนี้เนาะ
อาหารก็พอได้กินว่าว่าแจกกันแล้วเขาได้กินน้ำแจกกันแล้ว
อืม เออ เออ ครับ
ด้วยค่ะลูกกับแฟนด้วยค่ะมาสาม
ครับ
มาสามคน
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ครับ
ได้ ครับผม
น้องเหมือนแม่จะกองน้ำแรงออก
มีไหมมีอีกไหม
คน สอง ไม่ไม่โทษตอนเพื่อน
พอไหม พอ
ขอบคุณค่ะ
แหนกินเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงครับหมดหรือยัง
ยังค่ะเขาไปรับคนแก่
เอาโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเพื่อนอีกอันนึงได้ไหม
ให้เพื่อนได้ได้ได้เอาเลยไม่เป็นไร
เพราะว่าเขา
ยังไงก็เอาไปกินกันอยู่แล้ว
มาด้วยมาด้วยกัน
เอาไปเลยไม่เป็นไร
เขาไม่มีรถกันเลย
ไม่เป็นไรเอาไปเผื่อกันเลย ให้ได้กินทุกคนนั่นแหละ นะครับ
บ้านน้ำไม่แย่
แม่แม่ หล่นแล้ว
หกก็น่ะมาเมาใหม่เมาใหม่
มาสามมาสามใหญ่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่เอาไปเพิ่มเอาไปเพิ่มเอาไปเพิ่มเอาได้อยู่มันน้ำมัน วางไว้ดีๆครับ กล่องมันไม่ได้รัดยางมาเด้อ มันมีแมสด้วยนะครับมันมีแมสห้าชิ้นนะ หนึ่งถุงมีแมสห้าชิ้นนะครับ สำรวจของที่เราเหลือเท่าไหร่ ก็ยังเหลืออยู่อีกพอสมควรนะฮะ มีความเป็นไปได้ที่เราอาจจะหมดตรงนี้นะฮะ อยู่น้ำไผ่เนี่ยคุณยาย
มีตา
คุณตา
มีหลาน
หลาน
มีหลานมีเหลนอีก
เหลนอีกเอา
จ้ะน้อยๆอยู่ก็มี <laughs> เขาก็สองสามเดือน
เอาเอา เอาโอเคเอา พอให้มันได้แรงมือนี่เนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
เนาะ โอเคครับ
โอ้ยให้รับรับไว้
ซุมือนี่เฮ็ดหยังนี่ได้เฮ็ดหยังบ่อยู่ซื่อๆบ่
ได้เงินหนังมาได้
อืม บ่สำบายเนาะ
โอ้ยมัน เป็นเปี้ยเป็นรอยเป็น
อืม
ผ้าสันหลังอ่ะก็ได้ ครับ
โอ้ครับ
จ้าโอ้ยขอบคุณนะคะ
ครับเอาข่อยย่างย่ายข่อยย่าง
จ้า
ข่อยย่างข่อยย่าง ก็ยังมีคนที่มาอีกเรื่อยๆนะครับดูแล้วเขาก็คงจะ ลำบากนะครับช่วงนี้รับข้าวนะครับพี่มาเลย
ครับ
ครับ
ขอให้น้อง
ได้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 ให้น้องด้วยเนาะฮัลโหล โอเค ได้แล้ว
เออเบิดยัง
เอาหมดหรือยัง หมดแล้วไปแล้วไปเราจุดต่อไปขอบคุณคุณป้ามากนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อขอบคุณครับขอบคุณสำหรับน้ำมะพร้าวด้วยนะครับ อร่อยมากเลยใครจะมาทานร้านนี้ก็เชิญนะครับมาซื้ออุดหนุนคุณป้าก็ได้ผมมีคนละครึ่งด้วยแหละครับ นี่ครับร้านคุณป้าเขาหน้าสารพัดช่างนะครับ ป้าเรา เฮ้ยเดี๋ยวเราเอามาเรียงด้านหน้าหน่อยไหม หรือว่ามันจะร่วงแล้วล่ะ คุณลุงครับ มีข้าวมาแจกมีข้าวรับข้าวไหมครับ ทานข้าวไหมครับเผื่อลูกเผื่อหลาน ข้าวมาให้มามาเดินเดินมาหยิบเลยครับรบกวนเดินมาหยิบเลยครับ นี่เลยครับ มีมีแมสด้วยนะครับ คนละชุดเลยพี่ถ้าฝากลูกฝากหลานได้นะครับถ้ามีลูกมีหลานฝากลูกฝากหลานได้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  ได้ครับได้ครับ ได้ครับมีแมสด้วยเหมือนกันครับหยิบได้เลยฝากลูกฝากหลานได้นะโอเคครับ เอาข้าวไหมครับคุณลุงมาเลยครับ คุณลุงเอาข้าวไหมครับ มาเลยครับมาเลย เอาเลยครับฝากฝากหลานได้นะฝากลูกฝากหลานได้นะหยิบเลยครับมีแมสด้วย เอาเลยครับเหมือนกันครับหยิบได้เลย ฝากลูกฝากหลานได้นะครับ
หนึ่งสองสามสามล้าน
ได้ครับได้เลยครับ
สี่สี่ล้าน
เอาเลยครับหยิบเลยครับ ได้เลยครับ
เอาให้นะ
ครับโอเคครับ มีใครเอาอีกไหมโอเค ครบแล้ว ปล่อยพี่เขาเอาไปฝากร้านอื่นด้วยโอเคไปเราไปให้คน นอน
ให้ให้ป้าคน
โอเคโอ้ ป้านี่น่าจะหลายกล่องเลย คุณป้าครับ คุณป้าเอาข้าวไหมครับ เอาไหมมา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 มีฝากลูกฝากหลานด้วยไหมเอาไหม
จ้าขอบคุณค่ะ
มีลูกมีหลานไหม
มี
เอาเอากี่ห่อเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดกระจกหลังหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้แป๊บนึงแป๊บนึง คุณป้ามีกี่คน คุณป้ามีกี่คนครับ
มีหลานสองคน
หลานสองคน โอเค เอาหลานคนที่หนึ่ง หลานคนที่หนึ่ง เอานี่หลานคนที่สอง โอเคครับ โอเคไปต่อ นี่เลย ได้ได้ โอ้พี่เอาข้าวไหม ข้าวข้าวเอาข้าวไหม เอาข้าวไหมครับ ข้าวข้าว เอาข้าวไหม มาดิพี่สามคนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว สามคนสามคน อ้าว โอเคครับ ขวางไหม ขวางเขาเออข้างหน้าดีกว่าเออแต่ข้างหน้ามันร้านข้าวป่ะวะ เราไปแจกหน้าร้านข้าวสิคือ
นี่
นี่ไงร้านหมูแดง นี่นี่แจกนี่แจกพี่เขานี่เออเออจอดตรงติ๊กตี้นี่ละ นี่นี่หน้าสำล้อก็ได้ เออ พี่ครับมีมีข้าวมาแจกครับ เดี๋ยวเราห่างๆหน่อยก็ได้พี่ห่างๆหน่อยก็ได้ เอา มาเลยครับ มาเลย หยิบเลยครับหยิบเลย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  หยิบเลยครับ มาเลยครับน่าจะพอกันอยู่น่าจะพอกันอยู่เอาคนละหนึ่งก่อนนะ เอาคนละหนึ่งก่อนนะครับจะได้พอกันเอาคนละหนึ่งก่อนเด้อจะได้พอกัน ครับ ถ้ามันเหลือเดี๋ยวค่อยวนมาต่อนะครับเอาคนละหนึ่งก่อนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวย
เพราะว่าครับ ครับ พอดี ครับครับครับพอดีแจกมาหลายที่แล้วมันเลยเหลือเท่านี้
ครับผมผมมีคนหนึ่งนะครับ
ครับ
คนป่วยนะครับ
ครับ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 
ขอบคุณครับผม
น่าจะพออยู่เชิญครับหยิบหยิบ โอเคโอเคเอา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 มันมีเท่านี้นะนะครับมันจะได้พอกันนะครับ กลัวมันจะไม่พอ กลัวมันจะไม่พอครับ
ชุดหนึ่งบอลูก
อ่าชดหนึ่งก่อน มันมันจะได้พอกันนะครับ เอาเอาคนละหนึ่งก่อนนะหลังจากนี้คนละหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่พอกันนะครับ เอาคนคนละหนึ่งก่อนนะหนึ่งก่อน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 เดี๋ยวจะไม่พอกันผมหยิบให้ผมหยิบให้ เดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยกลับมาคุณลุงแป๊บนึงเดี๋ยวมันไม่พอคนอื่นด้วยไง คนละหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันจะไม่พอกัน ครับ
ขอบคุณครับ
ครับคนละหนึ่งก่อนเดี๋ยวเหลือผมจะบอกเลยเหลือใครจะมาฝากลูกฝากหลานมาเลยทีเนี้ย อ่าครบหรือยัง
ครับขอบคุณครับ
ครบหรือยังครบหรือยัง มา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 คนละหนึ่งก่อนมาเร็ว คนละหนึ่งก่อนคนละหนึ่งก่อน เอามาพี่ได้ยังคนละหนึ่งก่อน เอาทีนี้ เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ยังใครยังไม่ได้อ่าใครยังไม่ได้เอาคนยังไม่ได้ก่อน โอเคพี่ยังไม่ได้ ครับ มาครับจะหมดแล้วจะหมดแล้วพี่ยังไม่ได้อ้าวพี่ยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้ มาครับมาครับอ่าพี่ยังไม่ได้ครับผม มาพี่แม่บ้านมาเร็ว ใครได้แล้วอย่าพึ่งนะครับให้มันได้ทุกคนนะใครได้แล้วอย่าพึ่งนะ ใครได้แล้วอย่าพึ่งนะครับ มันเหลือเท่านี้เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังมาใหม่ครับพี่เดี๋ยววันหลังมาใหม่ วันหลังมาใหม่ เอาครบกันหรือยังเอาเอาทีนี้จะหมดแล้วนะเอาไหนเมียพี่เอาหมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะมามาสามสุดท้าย สามสุดท้ายหมดแล้วหมดแล้ว เอาหมดสุดท้ายแล้วครับขออภัยด้วย
เอาให้ไผบัดนี้ถึงไว้เด้อ
เอาเอาโอเคเอาขอบคุณมากนะครับพี่พี่ โอเคครับ ขอบคุณครับเดี๋ยววันหลังมาใหม่พี่ ครับวันหลังมาใหม่ครับขอบคุณครับ โอ้แนะนำเลยนะครับใครอยากจะทำโรงทานมาให้พี่ๆที่นี่ดีกว่านะครับ